คตตะเคียนศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมือฉันช่วยคุ้มครองให้ได้พบกับโชคลาภใหญ่ คนเราลือว่าแม่ช่วยให้ร่ำรวยไว้ มันมีสีสุขได้เพราะแรงศรัทธา ทุกๆค่ำคืนฉันภาวนาบอกฝากหัวใจต่อแม่คด ตะเคียน ให้ช่วยพาให้เจอแต่สิ่งที่ดี ให้ดวงนี้รุ่งเรืองและเจริญไป คดทุกเคียนช่วยให้เรารวย บารมีแม่ช่วยให้ได้ดังใจ โชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดไปเชื่อมั่นในแม่ตะเคียนให้ความรวยมา
คดตะเคียนเนี่ยจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกจะเป็นแบบไม้เนี่ยให้ดูฮะ อย่างนี้นี่ แบบไม้นี่ยังเป็นไม้อยู่นะฮะ อันนี้เป็นเป็นคดบึกกลมๆนะฮะ ก็จะอยู่ตามต้นตะเคียน อายุเป็นร้อยปีเหมือนกันฮะ อายุประมาณสองร้อยปี อาจจะมีเสียงปั๊มน้ำเสียงไก่นะฮะ แทรกๆมาบ้าง อย่างเงี้ยเป็นไม้อยู่อายุประมาณสองร้อยปีสามร้อยปีอะไรพวกเนี้ย ก็ยังเป็นไม้นี่อันนี้ของแม่แม่ตะเคียนนี่ก็เหมือนกัน อายุเกือบพันปี อันนี้อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะฮะ ระหว่างหินกับไม้เลยนะ อันเนี้ย นะครับ ก็จะเกือบเป็นหินแล้ว แต่อันนี้ยังเป็นไม้อยู่เพราะตะเคียนชนิดหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ที่เอามาจากต้นตะเคียนเพราะฝังอยู่ฝังอยู่ในต้นก็ขุดออกมา และอีกอย่างคือแบบนี้ผมอยากให้แนะนำไปดูอย่างนี้ อันนี้เป็นหิน นะฮะเป็นหินแล้ว อันนี้อยู่ใต้พื้นดินนะฮะทับถมมาเป็นพันปี อันนี้พวกนักหาพวกพวกคดพวกเนี้ย จังหวัดกระบี่เขาก็จะชาวบ้านนะฮะเขาก็จะหามา ก็จะเป็นไม้ตะเคียนนะดูยังไง ดูยังไงว่าเป็นไม้ตะเคียน ดูจากเนื้อไม้เสี้ยนไม้ชนิดของไม้แต่ละอย่างไม่เหมือนกันเสี้ยนไม้หรือรูปแบบของไม้ฟอร์มจะไม่เหมือนกัน กับเส้นไม้เนี่ยจะไม่เหมือนกัน ของตะเคียนก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะฮะแยกได้ว่าเป็นไม้ชนิดใด
แม่คอยชี้นำให้พ้นภัยเจอทางที่ดี จบศรัทธาของตะเคียนแม่ช่วยได้ ให้คนที่เชื่อมันได้เจอแสงสว่างมั่งมีร่ำรวยมีโชคลาภในทุกหนทางก็ตะเคียนมงคลให้ชีวิตเป็นสุขและเจริญ